น้องอชิควงสาวสวยออกเดท คนนี้แหละเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต โตเป็นหนุ่มแล้วออร่าถอด ดี เอ็น เอ พ่อแม่มาเต็มๆสำหรับอชิ อชิรวัฒน์ มัธยาวนิช ลูกชายของโบชยาดาและฟุกเกิกพล ช่วงนี้โสดฮอตประหลอดแตก หลังมีข่าวเลิกลากับน้องมิย่า ลูกสาวของพีททองเจือจนเป็นประเด็นดราม่าว่อนโซเชียล ล่าสุดแม่โบควงแขนน้องอชิออกไปเดทกันสองแม่ลูก สีหน้าอชิดูสดใส happy enjoy กับมื้อนี้มากๆ โดยแม่โบระบุข้อความว่า My best friend อาหารมื้อนี้อร่อยมากเป็นพิเศษ เพราะมีลูกชายมาทานเป็นเพื่อนคุณแม่ แม่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูกตลอดไปนะครับ ถึงจะโสดแต่ก็ไม่เหงา เพราะคุณแม่คนสวยเป็นทั้งเพื่อนทั้งคู่คิดที่อยู่เคียงข้างอชิไม่ไปไหนครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ